สวัสดีครับทุกคนทุกคนอยู่กับผมตูมตาม LiSMF ครับวันนี้ผมมีเก้าอี้ครับจะมารีวิวต้องบอกว่ามันเป็นเก้าอี้ที่ใช้สำหรับในการนั่งทำงานนะครับเก้าอี้แบบนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้แบบ Ergonomic Chair ซึ่งตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นของยี่ห้อ ERGOUP นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นตอนนี้นะครับในกล่องก็จะมีแบบนี้เลยคือเขาจะแยกส่วนมาให้ครับอันนี้ก็คือพนักพิงนะครับที่อยู่ในกล่องเนาะด้านหลังมันก็จะมีแบบให้เราปรับ ตรงเนี้ยสไลด์เพื่อปรับเข้ากับกระดูกสันหลังอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็ใช้งานกันอีกทีชิ้นส่วนต่อมาก็คือที่วางแขนนะครับ มีมาให้สองข้าง ถ้ามีข้างเดียวก็อาจจะต้องส่งไปเคลม นะแล้วก็อันนี้เป็นเบาะนะครับใหญ่ดีเหมาะกับคนที่แบบ <laughs> เหมาะกับทุกคนนั่นแหละโอเคและพวกนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดโอ้โหขาเก้าอี้ให้มาแบบแข็งเลยนะอันใหญ่มากนี่ครับ ขาเก้าอี้ใหญ่มากหน้าผมใหญ่แล้วอันนี้ยังใหญ่กว่าแสดงว่าใหญ่มากไหนมาดูในนี้ ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบทั้งหมดอ่ะและนี่ก็คือตัวโช้คนะครับที่ใช้สำหรับปรับความสูงของเบาะนั่งนั่นเอง หนักใช้ได้เลยฮะความโหดคือผมจะต้องใช้เก้าอี้ตัวนี้ที่ชั้นบนครับนั่นหมายความว่าถ้าผมประกอบเสร็จผมต้องยกขึ้นและนี่คือที่พักคอที่พิงคออุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันประกอบอย่างไรบ้างและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เรา unpack ออกมานะวิธีการประกอบเนี่ยจะอยู่ที่พนักพิงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบอันนี้เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมประกอบเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเหนื่อยนิดนึงเลยเมื่อกี้เพราะว่าประกอบแล้วใส่ไอ้แขนเนี้ยสลับข้างกันเว้ยคือจริงๆอ่ะข้างล่างแขนอ่ะมันจะมีเขียนนะครับว่า L หรือ R ก็คือขวาหรือซ้ายอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ดูแล้วคราวนี้ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยสรุปก็ต้องมาแก้มาสลับนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยก็คืออันเนี้ยเขาให้อุปกรณ์สำหรับขันมานะครับซึ่งใช้อันเนี้ยตัวเดียวในการขันทุกอย่างค่อนข้างง่ายเลยการประกอบคือเหมือนว่ามันจะมีน็อตเนี่ยไม่ได้แยกถุงมาให้นะเขาจะติดมาให้กับพวกเบาะพวกพนักพิงอะไรเลยนะครับแล้วเราก็แค่ขันออกแล้วก็ขันเข้าไปตามตำแหน่งที่ถูกต้องทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูการปรับส่วนต่างๆของเก้าอี้กันคือเก้าอี้เนี่ยตอนนี้ผมปรับขึ้นมาให้มันสูงแบบระดับเข่าตั้งฉากแบบนี้นะครับมันมีคันโยกสองอันนะครับคันโยกอันแรกเนี่ยเราสามารถโยกอันนี้เพื่อที่จะเลื่อนเบาะมาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับเช่นแบบนี้ เห็นชิ้นส่วนตรงเบาะนี้ปะมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นิดนึง นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือคันโยกตรงนี้คันโยกตรงนี้เนี่ยคือเอาไว้ล็อกพนักพิงส่วนตรงคอก็สามารถที่จะปรับได้อะไรแบบนี้ปรับให้มันเข้ากับส่วนของร่างกายของเราแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยจะไว้ปรับเพื่อรับกระดูกสันหลังอะไรแบบนี้เห็นปะเออก็สามารถปรับเลื่อนได้ถึงจะมีระดับอยู่ประมาณนึงอะนะแต่ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างครอบคลุมนะครับแล้วก็การเอนเนี่ยสมมติว่าเราอยากจะเอนเบาะใช่ไหมเราดึงสลักด้านล่างออกมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอนได้คือตอนนี้ผมอะน้ำหนักประมาณเกือบเกือบแปดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้ก็สามารถเอียงแบบนี้แล้วมันไม่รู้สึกโหวงเหวงอ่ะคือถ้าเป็นเก้าอี้เคยนั่งเก้าอี้แบบที่ฐานมันแคบปะถ้าเก้าอี้ฐานแคบมากอ่ะเวลาเราเอนแบบนี้มันจะรู้สึกเหมือนจะหงายหลังแต่อันนี้คือมันให้ความรู้สึกว่ามั่นคงนะครับเพราะว่าฐานมันกว้างแล้วก็สามารถปรับความสูงของที่วางแขนได้ซึ่งจริงๆแล้วการปรับความสูงที่วางแขนเนี่ยข้อดีก็คือเวลาที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยเทียบกับโต๊ะของเรานะครับเออนี่มันก็จะมีปุ่มให้ปรับด้วยความสูงตรงนี้เห็นปะซึ่งราคา หกพัน กว่าบาทกับคุณภาพนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ยังไงก็ได้ใช้ระยะยาวแน่นอนอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าหลังเราเสียไปแล้วนะครับโอกาสที่จะซ่อมแซมมันเนี่ยหรือรักษามันจะแพงกว่านะครับแล้วก็อาจจะรักษาไม่หายด้วยเนาะเพราะงั้นถ้าเกิดเรารักษาหลังเราให้ดีตั้งแต่แรกก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเก้าอี้ก็เลยเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตการทำงานนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานที่ออฟฟิศหรือทำงานที่โต๊ะอะไรแบบนี้บ่อยๆอย่างเช่นผมอะใช้คอมเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ปะมีเก้าอี้ดีๆสักตัวก็ดีกว่านะครับโอเคถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะคนที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะบ๊ายบาย